สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
ไม่รู้ว่าผ่านไปนานเท่าไหร่แล้วก่อนที่เจียงอี้จะฟื้นสติขึ้นมา หลังจากฟื้นขึ้นมาแล้วเจียงอี้รู้สึกว่าหัวของเขาปวดจนแทบแหลกสลาย มันปวดมากจนเขาไม่กล้าที่จะเคลื่อนไหว เขาอ่อนแอมากจนไม่สามารถลืมตาได้ เขาเริ่มอยู่ในอาการวิงเวียนและพลอยหลับไปอย่างรวดเร็ว จิตใต้สำนึกของเขารู้อย่างชัดเจนว่าเขายังมีชีวิตอยู่ เขาค่อนข้างมีความสงสัยว่าทำไมเขาจึงยังมีชีวิตอยู่หลังจากที่ตกหน้าผาที่สูงเช่นนี้ก่อนที่เขาจะหมดสติไป ขณะที่ยังคงมีความรู้สึกวิงเวียน เขาก็ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้หัวของเขาไม่ได้เจ็บปวดเหมือนคราวก่อนแล้ว และถึงแม้ว่าเขายังคงอ่อนแอแต่เขาก็ยังมีพละกำลังบ้างเจียงอี้ค่อยๆเปิดตาอย่างช้าๆแต่ก็ถูกแสงสีขาวด้านนอกแยงตาจนต้องหลับตาไปอีกรอบ เขาค่อยๆปรับดวงตาให้เข้ากับมันก่อนที่จะมองไปรอบๆหลังจากที่ได้เห็นมันเขารู้สึกราวกับว่าเขาอยู่ในความฝัน จริงๆแล้วเขาอยู่ในพระราชวังพระราชวังแห่งนี้ดูไม่ได้หรูหราแต่มันมีขนาดใหญ่มากและทำด้วยหยกขาว ความยาวนั้นอย่างน้อย3 กิโลเมตรและความสูงอีกหลายสิบเมตร ภายในนั้นดูว่างเปล่านอกจากไข่มุกบนผนังที่กำลังส่องสว่างแล้วก็ไม่มีอะไรอีก นี่มันไม่ใช่ เจียงอี้มองลงไปและเห็นซากกระดูก อาวุธและชุดเกราะมากมายมีโครงกระดูกหลายซากอยู่ในหลุมนั้นและเห็นได้ชัดว่าคนเหล่านี้เสียชีวิตไปหลายปีแล้ว นี่ เจียงอี้กระพริบตาและเห็นว่าพระราชวังแห่งนี้ถูกปิดตายอย่างสมบูรณ์ซึ่งทำให้เขารู้สึกสับสนยิ่งขึ้น เขาตกลงมาจากหน้าผาและมาลงเอยอยู่ในพระราชวังที่ถูกผนึกตาย เป็นไปได้ไหมว่ามีบางคนที่ทรงพลังอยู่ใต้หน้าผาใช้พลังย้ายเขามาอยู่ที่นี่ ในเมื่อเขาไม่สามารถเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ เขาจึงไม่มานั่งคิดถึงมันอีกเจียงอี้มีความสุขมากที่เขารู้ว่าตัวเองยังมีชีวิตอยู่ เดี๋ยวเขาก็คงจะสามารถหาทางออกจากที่นี่ได้ เช่นเดียวกับตอนที่อยู่ในสุสานราชันสวรรค์หมื่นมังกร เขายังเหลือหินวิญญาณเพลิงอยู่อีก6ก้อนและเขาไม่เชื่อว่าตัวเองจะไม่สามารถออกไปจากที่นี่ได้ เขาหลับตาและพักครู่หนึ่ง และทนต่อความเจ็บปวดที่มาจากอวัยวะภายในของเขา เขาหยิบยาขึ้นมากินเพื่อพักฟื้นและนั่งสมาธิเพื่อพักฟื้นร่างกายตัวเอง พลังงานฟ้าดินที่นี่นั้นแน่นหนามาก มันเปรียบได้กับวังจักรพรรดินีสัตว์อสูรที่ยอดเขาเทพธิดาเลย หลังจากหมุนเวียนศาสตร์นิรนามเจียงอี้ก็สังเกตเห็นสิ่งที่ผิดปกติอื่นๆเกี่ยวกับราชวังแห่งนี้ เนื่องจากเขาสัมผัสได้ถึงพลังงานฟ้าดินที่เข้มข้นในสายแร่ศักดิ์สิทธิ์มาแล้ว เขาจึงไม่ได้สนใจมันเท่าไหร่นักและมุ่งเป้าไปยังการฟื้นฟูของเขา 4 ชั่วโมงต่อมาเขาหยุดฟื้นฟูร่างกายและลืมตาขึ้น เขาลุกขึ้นยืนและขยับกล้ามเนื้อและเส้นประสาท เขาสังเกตว่าร่างกายเขาฟื้นขึ้นมา 7-8 ส่วนแล้ว เขาจึงไม่มีอารมณ์ที่จะมานั่งฟื้นฟูตัวเองอีกต่อไปและเริ่มออกสำรวจสถานที่ เขาใช้ฝ่ามือทั้งสองกระแทกผนังอย่างแรงขณะที่ผนังมีปฏิกิริยาตอบสนองด้วยแสงสีขาว ตามที่เขาคาดไว้กำแพงของพระราชวังแห่งนี้มีอาคมยับยั้งที่ทรงพลังอยู่ มิฉะนั้นคนเหล่านี้คงจะไม่ติดกับดักมรณะนี่ เมื่อเขานึกขึ้นได้ถึงเหล่าคนที่ตายไป เจียงอี้ก็รีบวิ่งไปหาพวกเขาและหยิบดาบของหนึ่งในโครงกระดูก เขาสำรวจมันแล้วพยักหน้า สิ่งประดิษฐ์สวรรค์ไม่เลวไม่เลว เขารวบรวมอาวุธทั้งหมดและรู้สึกประหลาดใจที่พบว่ามีสิ่งประดิษฐ์สวรรค์กว่า10 ชิ้น สิ่งประดิษฐ์ระดับวิญญาณ 20 ชิ้นและแหวนแก่นแท้ศักดิ์สิทธิ์โบราณ2 วง เขาไม่มีเวลาที่จะขัดเกล่าพวกมันจึงโยนพวกมันเขาไปในไข่มุกวิญญาณเพลิง ลองดาบมังกรเพลิงของข้าดู เจียงอี้สำรวจสถานที่ทั้งหมดและสำรวจให้แน่ใจแล้วว่าไม่มีกลไกใดๆจากนั้นเขาก็เตรียมที่จะทำลายกำแพงและออกจากที่นี่ เขาหยิบดาบมังกรเพลิงขึ้นมาและหมุนเวียนแก่นแท้พลังของเขา และผ่าไปยังกำแพงด้านหน้าเขาอย่างจริงจัง ผนังสว่างขึ้นด้วยแสงที่เปล่งประกายในทันใด มันสว่างมากจนเจียงอี้ไม่สามารถลืมตาได้ เมื่อมังกรเพลิงทั้งสองชนเข้ากับกำแพง ทั่วทั้งราชวังก็สั่นสะเทือนเล็กน้อย กลิ่นไอตระหง่านออกมาจากภายในกำแพงของราชวังและส่งเจียงอี้ลอยกลับไปหลายสิบเมตร ทำให้อาการบาดเจ็บที่เพิ่งฟื้นตัวของเขากลับมาบอบช้ำอีกครั้ง อย่างที่ข้าคิดไว้มันไม่ได้ผล เจียงอี้พ่นเลือดสดในลำคอของเขาออกมาและนั่งขัดสมาธิเพื่อฟื้นฟูพลังอีกครั้ง คราวนี้เขาบ่มเพาะพลัง4 ชั่วโมงก่อนที่เขาจะแบ่งอาหารและน้ำเปล่าออกมากิน จากนั้นก็บ่มเพาะอีก1 ชั่วโมงก่อนที่เขาจะยืนขึ้นมาอีกครั้งและไปยืนอยู่หน้ากำแพงฝั่งหนึ่ง จากนั้นเขาก็ตะโกนออกมาว่าศาสตร์แปรผันดวงจิตร่างของเขาหายลับไปอย่างไร้ร่องรอย ในวินาทีต่อมา เขาก็ปรากฏตัวขึ้นเหนือกำแพงข้างหน้ากำแพงสว่างจ้าไปด้วยแสงสีขาวอีกครั้งและดีดร่างเจียงอี้กระเด็นกลับไป การย้ายร่างไม่ได้ผล เจียงอี้ถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้และเดินไปข้างกำแพงและใช้ตัวเลือกสุดท้ายของเขา หินวิญญาณเพลิง เหมือนที่เจียงอี้คาดหินวิญญาณเพลิงนี้สามารถเผาไหม้กำแพงราชวังไปอย่างรวดเร็ว เวลาผ่านไปเพียงชั่วอึดใจก็เผาไหม้กำแพงจนเป็นหลุมลึก3 เมตรที่มีขนาดใหญ่เท่าหัวได้เลย มันได้ผล เมื่อเขาเห็นแสงสีขาวจากด้านนอกและได้สูดอากาศบริสุทธิ์ ดวงตาของเจียงอี้ก็เปล่งประกายด้วยความประหลาดใจ ตราบใดที่เขาออกไปได้เขาก็จะสามารถหาทางออกได้ เขามองผ่านรูเล็กๆและเห็นว่าด้านนอกเป็นหุบเขาและเขายังมองเห็นบ่อน้ำ เริ่มต่อดีกว่า รูนี้เล็กเกินไปและเจียงอี้ไม่สามารถมุดผ่านออกไปได้ มีหินวิญญาณเพลิงเหลืออยู่เพียง5 ก้อนเท่านั้น แต่เขาไม่มีทางเลือกนอกจากใช้อีกก้อนหนึ่งเพื่อเผากำแพงต่อไป เอาล่ะ ในไม่ช้าเจียงอี้ก็ขยายช่องให้ใหญ่พอที่จะให้ตัวเขาพอที่จะออกไปได้ เขาไม่อยากสูญเสียหินวิญญาณเพลิงไปโดยเปล่าประโยชน์อีกต่อไป ดังนั้นเขาจึงค่อยๆยัดตัวเองออกไป ทันทีที่เจียงอี้แทรกตัวออกมาจากรูนั่นได้ เขาก็นั่งลงบนพื้นและสูดลมหายใจอย่างดัง แม้ว่าเขาจะเคยหาทางออกมาจากสุสานราชันสวรรค์หมื่นมังกรมาแล้ว แต่คราวนี้เขาก็ยังรู้สึกว่าตัวเองรอดพ้นจากภัยพิบัติมาได้เสียที หลังจากพักอยู่ครู่หนึ่ง เขาก็มองทิวทัศน์โดยรอบสถานที่นี้เป็นหุบเขาจริงๆ แต่มันเป็นหุบเขาที่ไม่มีทางออกใดๆ มันถูกล้อมรอบด้วยหน้าผาและหมอกสีขาวด้านบนนั้นหนาจนเขามองไม่เห็นท้องฟ้า หุบเขานี้มีต้นไม้ ดอกไม้และพืชพันธุ์และมันยังมีบ่อน้ำและอาคารแห่งเดียวในหุบเขานั้นก็คือราชวังที่เจียงอี้ออกมา ราชวังแห่งนี้สูง5 ชั้นและสูงผ่านหมู่เมฆขึ้นไป ซึ่งจริงๆแล้วเจียงอี้อยู่ที่ชั้นแรกก่อนหน้านี้ หยุนลู่อยู่ไหนกัน เจียงอี้เริ่มสงสัยหยุนลู่ลงมาก่อนหน้าเขาและหากเขาไม่ตาย เช่นนั้นหยุนลู่ก็คงจะไม่ตายเช่นกัน ทำไมก่อนหน้านี้เขาไม่ได้อยู่ในราชวัง เขาไม่ได้อยู่ในหุบเขานี้ด้วยใช่ไหม หุบเขานี้ไม่ได้ใหญ่มากเจียงอี้สำรวจสถานที่อย่างรวดเร็วโดยไม่เห็นทางออกใดๆเขาพยายามออกมาจากกำแพงหยกขาวแต่ก็ตระหนักได้ว่ามีอาคมยับยั้งที่ไม่สามารถทำลายได้และไม่มีทางปีนขึ้นไปได้ด้วยเหลืองใหญ่ เจียงอี้มองไปที่ราชวังห้าชั้นที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางหุบเขา หากเขาต้องการออกจากพื้นที่ต้องห้ามแห่งนี้ เขาต้องหาทางขึ้นไปยังชั้นบนสุดของราชวังนี้ให้ได้ ปัญหาก็คือราชวังแห่งนี้สร้างขึ้นมาด้วยหยกขาว และแต่ละชั้นมีความสูงหลายร้อยเมตร พื้นผิวของผนังกำแพงนั้นเรียบราวกับกระจกและไม่มีทางหยิบยืมพลังได้ เขาจะปีนขึ้นไปที่ชั้นบนสุดที่สูงหลายร้อยเมตรได้อย่างไรกัน ข้าจะลองค้นหากลไกในหุบเขานี้ก่อนแล้วกัน หากมีกลไกใดที่สามารถนำไปสู่ทางออกได้ก็คงจะดี เจียงอี้เดินไปรอบๆหุบเขาอีกครั้ง แต่คราวนี้เขาค้นหามันอย่างละเอียดและไม่พลาดแม้แต่ซอกมุมเดียว เขาพยายามดึงแม้แต่ต้นไม้ต้นเล็กๆด้วยซ้ำ เจียงอี้ได้ทำการค้นหามากว่าครึ่งวันและทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงจากภายในราชวังเล็กน้อย เขานั้นตื่นตัวราวกับสิงโตผงาดพร้อมขนที่ลุกตั้งขึ้น ดาบมังกรเพลิงปรากฏขึ้นในมือของเขาทันทีขณะที่กลิ่นไอสังหารของเขาไหลออกมาขณะที่เขารีบตรงไปที่ราชวัง มีคนอยู่ที่นั่นแน่นอน เจียงอี้เห็นร่างจากรูด้านนอก จิตสังหารของเขาเพิ่มขึ้นเข้าผ่านรูเข้าไปยังราชวังขณะที่เขาเตรียมที่จะปราบทุกคนก่อนที่จะเข้าไปฆ่าพวกเขา นายน้อยอี้ได้โปรดอย่าลงมือข้าน้อยเป็นผู้อาวุโสตระกูลจ้าน เฮ่อเถี่ยซู่ เสียงที่น่าประหลาดใจดังกังวานออกมาจากในราชวัง เจียงอี้ถอนกลิ่นไอของเขาออกทันที เขารู้จักคนผู้นี้และคนผู้นี้ก็เป็นผู้อาวุโสตระกูลจ้าน เขาตะโกนออกมาด้วยความประหลาดใจ ผู้อาวุโสเฮ่อ ออกมาเร็วมาหาทางออกไปจากสถานที่ที่น่าอัปยศนี่กันเถอะ
ขอบคุณที่เข้ามารับชม อย่าลืมติดตามชมในตอนหน้านะคะ